จุดแรกที่วันนี้ผมพามาชม คือหอระฆังครับ หอระฆังที่เห็นอยู่นี้มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก ก่อด้วยอิฐถือปูน มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2ชั้น เจาะช่องประตูเป็นรูปโค้งแหลม ชั้นบนจะเป็นส่วนของหอระฆังครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 พร้อมกับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ภายในวัดครับ
สวัสดีครับ NoppolStory ในช่วงพาเลาะเมืองกรุงเก่ากับนพพล EP นี้ผมพาเพื่อนๆมาที่วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อีกหนึ่งวัดสวยที่วันนี้อยากพามาชม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ
วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดทองครับ เป็นวัดที่พระบรมมหาชนก พระอัยกาของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสร้างไว้ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาครับ ว่ากันว่าทรงสร้างเพื่ออุทิศถวาย เนื่องจากการผนวชของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งยังทรงเป็นขุนนาง รับราชการอยู่ในกรุงศรีอยุธยาครับ เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า วัดนี้ก็ได้ถูกทำลายลง เหลือแต่ซากปรักหักพัง กลายเป็นวัดร้างมานานถึง 18 ปีครับ ต่อมาเมื่อพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแล้ว จึงโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ใหม่ทั้งหมดครับ เมื่อปีพ.ศ.
2328 ครับ และพระราชทานนามใหม่ตามชื่อของพระราชบิดาคือทองดี และพระราชมารดาคือดาวเรือง เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนีว่าวัดสุวรรณดารารามครับ พระอุโบสถสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 แทนหลังเดิมที่ถูกทำลายไปครับ รูปแบบสถาปัตยกรรมก็จะเป็นศิลปะแบบอยุธยาตอนปลาย สืบเนื่องมาจนถึงสมัยต้นรัตนโกสินทร์ครับ คือมีฐานแอ่นโค้งคล้ายกับท้องเรือสำเภา ซึ่งเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดังนาวาธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์ในสมัยอยุธยานั่นเองครับ หลังคาพระอุโบสถประดับช่อฟ้าใบระกา หางหงส์หน้าบันทำด้วยไม้สัก แกะสลักลายกนกเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ ปิดทองประดับกระจกตลอด เฉพาะคันทวยที่ประดับรับเชิงชายคา พระอุโบสถทุกตัวได้แกะสลักเป็นลายนกพันรอบทวย ลวดลายอ่อนช้อยงดงามมากครับ ผนังด้านหน้ามีการเจาะช่องประตู 3 ช่องด้วยกันครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมยังภายในของพระอุโบสถด้วยกันครับ พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดับบนฐานบัวทิพย์ รัชกาลที่ 1 ทรงโปรดเกล้าให้จำลองขยายส่วนมาจากพระแก้วมรกตครับ ส่วนบริเวณฐานชั้นล่าง ประดิษฐานพระพุทธรูปหล่อ ปางมารวิชัย 8 องค์ และมีพระอัครสาวก 2 องค์ ยืนประนมมืออยู่รอบองค์พระประธานครับ ภายในพระอุโบสถยังงดงามไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีอายุกว่า 200 ปีเลยนะครับ ด้านหลังพระประธานเขียนภาพจิตรกรรมไตรภูมิ ด้านหน้าพระประธานเขียนภาพมารวิชัย เขียนภาพทศชาติชาดกครับ ด้านหลังพระวิหารคือเจดีย์ประธานครับ เป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีมาลัยเถา3ชั้น รองรับองค์ระฆัง ตั้งอยู่บนลานประทักษิณ ภายในองค์เจดีย์จะบรรจุพระบรมธาตุ และมีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 องค์ระฆังทรงจอมแหอีก 10 องค์ครับ เรียงรายอยู่ทางทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันตกขององค์พระเจดีย์องค์ใหญ่ครับ เราเดินชมกันจนมาถึงส่วนของพระวิหารแล้วครับ พระวิหารสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ลักษณะของตัวอาคารเลียนแบบจากพระอุโบสถ เพียงแต่ฐานพระวิหารไม่แอ่นท้องสำเภาเหมือนกับพระอุโบสถครับ หน้าบันของพระวิหารเป็นรูปช้างเอราวัณยืนแท่น ทูลแว่นฟ้า บนพานมีฉัตร5ชั้นครับ งดงามมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปชมข้างบนกันครับ ภายในพระวิหารมีองค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลงรักปิดทอง ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ครับ งดงามมาก นอกจากนี้ภายในพระวิหารยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยมากครับ เป็นภาพจิตรกรรมสมัยรัชกาลที่ 7 ซึ่งทรงโปรดเกล้าให้จิตรกรเอกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เป็นผู้วาดด้วยครับ เป็นภาพเขียนสีน้ำมันแสดงพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งแต่ยังพระเยาว์จนถึงสวรรคตครับ เขียนขึ้นในคราวบูรณปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 7 ครับ จิตรกรผู้วาดคือพระยาอนุศาสตร์จิตรกร จันจิตรกร ภาพเขียนมีความเหมือนจริง มีใบหน้า ร่างกาย กล้ามเนื้อและสัดส่วนต่างๆ ตามสรีระของบุคคลจริงครับ ขอบพระคุณมากครับ ทุกกำลังใจทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ